สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ Hitachi นะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาเป็น Hitachi รุ่น แซด ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับลูกค้าครับอ่าเป็นตัวที่ขึ้นรหัสนะฮะขึ้นมาเป็นตัว แซด ดับเบิลยู ของ Hitachi ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนเจ้าตัวรหัส แซด ดับเบิลยู ของ Hitachi เนี่ยเขาจะบอกถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและก็แน่นอนด้วยความที่เขาเป็นเครื่องคอมแล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองเขานะฮะและก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าทำไมเขาถึงมีโลโก้ของแบรนด์ ที ซี เอ็ม ตีไว้อยู่นะฮะก็คือถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ย ที ซี เอ็ม กับ Hitachi เนี่ยเขาเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ย Hitachi นะฮะเขาได้ทำการซื้อ Take Over นะฮะแบรนด์ ที ซี เอ็ม ไปแล้วนั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นรุ่นหลังๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีแค่ Hitachi เท่านั้นแล้วนะครับจะไม่มี ที ซี เอ็ม แล้วนะครับเพราะว่า Hitachi เขาได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าทำไมบางคันนะฮะเขาถึงยังมีตัวตา ที ซี เอ็ม ตีไว้อยู่นะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจเขาคือแบรนด์เดียวกันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวดูบุ้งกีกันก่อนนะครับในส่วนของตัวบุ้งกีของสองห้าศูนย์คันนี้นะฮะเขาจะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกีที่เป็นบุ้งกีขนาด สี่ คิวนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะบุ้งกี สี่ คิวนะครับเบ้งๆเลยนะฮะตักทีสามตักเนี่ยเต็มรถแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ต้องการนะฮะหรือว่ากำลังตามหารถตักไซส์ใหญ่นะลูกค้าครับแล้วก็ต้องการความเป็นรุ่นใหม่ทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวประหยัดน้ำมันเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่สวยนะแขนเขินนี่ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะลูกค้าครับยางเยิงนี่ก็สวยทั้งสี่เส้นเลยแล้วก็ในส่วนของเบอร์ยางขนาดยางของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยของรถตัก สี่ คิวนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูเกียร์กันนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่เลยนะลูกค้าครับเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ torque นะฮะลูกค้าครับอ่าเป็นเกียร์ torque นะแต่ว่าด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ปีใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เราได้เลือกใช้งานด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขาใกล้ๆกันก่อนนะครับ นะเป็นเกียร์ torque ลูกเดิมนี้เลยสภาพเกียร์ก็แห้งๆดีนะฮะจุดรั่วซึมนะฮะน้ำมงน้ำมันเนี่ยไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะตัวนี้นะครับนี่ แซด ดับเบิลยู สองห้าศูนย์นะฮะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของหลังเครื่องของเขานะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu หก เอช เค หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับนี่เครื่อง Isuzu นะครับแน่นอนเครื่องตัวนี้เนี่ยเหมือนกับรถบรรทุกนะฮะรถหกล้อสิบล้อบ้านเราเลยเพราะฉะนั้นพวกกองเกิงอะไรนะฮะของเขาเนี่ยแล้วก็การหาช่าง service หาช่างมันฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาค่อนข้างย่อมเยาด้วยนะครับตัวนี้นะครับอ่าซ่อมง่ายอะไรง่าย service ถูกนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับลูกค้าครับนี่แห้งๆเลี่ยมๆนะครับพัดลมด้านหลังก็แน่นอนเป็นรุ่นใหม่แล้วเขาจะใช้งานระบบพัดลมเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับลูกค้าครับนี่รอๆนะฮะ แซด ดับเบิลยู สองห้าศูนย์นะฮะ อ่าเปิดอีกฝั่งหนึ่งดูกันบ้างนะครับอันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดนะครับ นะครับก็แห้งๆดีทุกจุดนะทุกจุดรั่วซึมนะฮะตามพวกประกงประเก็นนะฮะฝาครอบวาล์วซีล O-ring ต่างๆเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพเกียร์ของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนที่นั่งคนขับกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็ระบบเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปครับถัดขึ้นมานะฮะในส่วนของที่นั่งบนขับนะครับของเจ้าตัว แซด ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ คันนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเขานะครับนี่เบาะเนี่ยเป็นสีฟ้าเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับชึบนี่นะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ control เนี่ยเป็น control คู่นะตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะฮะขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ลอยได้นิ่มๆสบายๆนะตัวนี้นะครับ อ่าปั๊มเนี่ยแรงนะตรงนี้นะครับแล้วก็การยกคงยกแขนการทำงานของเขาเนี่ยทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเลยนะครับตัวนี้นะครับใหญ่จริงนะแต่ว่าไม่ช้านะครับตัวนี้นะครับปื๊ดป๊าดตามมือดีมากนะครับนี่ control คู่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเกียร์ตัวนี้เนี่ยจะตามสไตล์เกียร์ torque นะครับเขาจะมีมาทั้งหมดสี่เกียร์นะครับแบบนี้นะฮะเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว control นะฮะสำหรับระบบเกียร์ manual กับ auto ที่ผมบอกว่าเขาสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับเป็น volume หมุนง่ายๆแค่นี้เลยก็คือถ้า manual เนี่ยตรงตัวเป็นตัว M นะครับแต่ว่าถ้าเกิด auto เขามีสามระดับนะมี auto low นะครับ auto normal แล้วก็ auto high นะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่หน้างานแต่ละท่านได้เลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดหน้างานแบบชันพื้นที่เละนะฮะก็ auto low นะฮะถ้าเกิดกลางๆมีขรุขระบ้างมีพื้นเรียบบ้างก็ normal ก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นเรียบพื้นปูนเนี่ยก็ high เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่หน้างานได้เลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองแบบ manual ให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะมาเดี๋ยวมา test กันนะครับ ปลดเบรกมือนะฮะเป็นไฟฟ้าแบบใหม่หมดแล้วนะครับยกแขนขึ้นนิดนึงนะครับโอเค นะฮะ เดินหน้านะครับ เกียร์สองนะครับ สามนะฮะอ๋อเกียร์สี่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ อ่าก็คือเดินหน้าได้ปกตินะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างนะครับ ปึ๊บ นะฮะเกียร์สามนะครับ เกียร์สี่นะฮะ นะฮะ อ่าก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับอ่าใช้งานได้ครบทุกเกียร์เลยเดี๋ยวลองเดินหน้าด้วยเกียร์สี่กันบ้างนะครับนี่นะฮะลากไปนะครับก็รอรอไม่นานนะตัวนี้นะครับแป๊บเดียวก็มาเลยนะครับในส่วนของความแรงของเกียร์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าจะทำงานได้แรงแล้วก็ทำงานได้ไวตามมือตามเท้าดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะพวงมาลงพวงมาลัยก็นิ่มนะใช้ขับมือเดียวก็สบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะครับอยากให้ได้แจ้งไปด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยต่อให้ใหญ่ก็จริงนะลูกค้าครับแต่เรื่องความไวความนิ่มความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเบรกทีเดียวอยู่นะครับตัวนี้นะครับอ่าฮะ นี่นิ่มนะครับ เดินหน้าถอยหลังชิวๆนะฮะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะพาชมสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว แซด ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก HITACHI ZW สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอันก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนทำทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแน่นสวยทั้งคันนะฮะแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะฮะปั๊มเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากวันนี้กับตัว HITACHI ZW สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยก็น่ารักมากๆเช่นกันนะฮะอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านสนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ